อ้า เฮ้ย ดังแค่ สิบสองจุดสี่ เองถ้าดังแค่นี้จะไปสู้พี่ชิวกับชีต้าได้ยังไงเนี่ย เอาไหม
เจ๊จะแหกปากเพื่อ
เจ๊กำลังฝึกพลังเสียงอยู่เอาไว้แข่งกับพวกพี่ชิวกับชีต้า
อ๋อ ก็ว่าอยู่จะแหกปากทำไม
ไปเอาน็อตที่ไหนมาเล่นเนี่ย
อ๋อ ซื้อมาเล่น
คนบ้าอะไรซื้อน็อตมาเล่น ป้า สิบสองอยู่นั่นแหละยังไม่สิบสามสักที เอาใหม่มันต้องรวบรวมพลัง เฮ้ย เฮ้ยน้อง น็อตมันคลายเองได้ไงอะ
เอาเจ๊เราก็ใช้พลังไง
พลังบ้าเลย ไหนเจ๊ขอดูหน่อยดิ
อืม
พลัง เจ๊ใช้พลังแล้วไม่เห็นมันจะหมุนเลย
เอาเจ๊ของมันต้องฝึก นี่เดี๋ยวทำให้ดู นี่เจ๊ดูนะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันหมุนออกมาเองเฉยใช้พลังอะไรเนี่ย
ก็บอกแล้วพลังจิตมันต้องฝึก
โอ้โหแล้วจะฝึกยังไงให้ได้อย่างน้องเนี่ย
ฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ได้เจ๊ไปแล้ว
ฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ได้ งั้นอันนี้ไม่ฝึกแล้ว ฝึกอันนี้ดีกว่า ไม่เห็นจะได้เลย
ไปครับ โหพลาด
เดียวเอง
กินน้ำมันไป
ไป
เฮ้ยพี่ตา พี่หญิงทำอะไรอ่ะ
นั่นดิ
แล้วผู้หญิงเล่นบ้าเนี่ย
นั่นดิไปดูดิ
เออ เหนียมฉิงทำไร
ฝึกพลังจิตอยู่เงียบ
ฮะพลังจิต
พลังจิต พลังจิตอะไรของเจ๊
ๆพลังจิตคลายน็อตออกจากเกลียวโดยไม่ใช้มือหมุน
อืม ทำได้ด้วยเหรอ
นั่นดิทำได้ไงไม่ใช่มือหมุนนะมันจะออกมาได้ไง
พูดแล้วจะหาว่าโม้ไปนั่งจะเล่าให้ฟัง
นะเล่าอะไร
อืมว่ามา
เล่ามา
ก็น้องอ่ะค่อยๆใช้พลังจิตคลายน็อตออกมาโดยไม่ใช้มือหมุนน็อตออกมาเฉยเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นไปได้ไงอ่ะ
นั่นดิ
น้องบอกว่ามันต้องฝึกมันต้องใช้เวลาเขาก็เลยนั่งฝึกอยู่เนี่ย
โม้เนี่ย
ไม่น่าเป็นไปได้
อืม
แม่ไม่ได้โม้ น้องอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวเขามา
อืม ไม่น่าใช่อ่ะ มันจะออกมาไงถ้าไม่ใช้มือหมุนอ่ะ
เป็นไปไม่ได้ นอกจากต้องใช้มือหมุนอ่ะ
อืม นั่นดิ
น้อง
อ้าวทำได้แล้วเหรอเจ๊
ยังทำไม่ได้แต่เจ๊อะไปบอกพี่ชิวกับชิต้าว่าน้องอะใช้พลังจิตหมุนน็อตออกมาแต่พี่ชิวกับชิต้าไม่เชื่อดิบอกว่าเป็นไปไม่ได้
ฮึมันก็แน่แหละไปพูดให้ใครฟังใครเขาจะเชื่อเจ๊
ก็น่านะดิก็เลยมาตามน้องเนี่ยไปโชว์ให้เขาดูหน่อยดิ
ได้เดี๋ยวน้องจัดให้
เจ๊ฝึกตั้งนานยังไม่ได้เลยน้อง
น้องบอกละเจ๊มันใช้เวลา
เจ๊ฝึกมาเป็นชั่วโมงแล้วนะ
โอ้โหน้องเหมือนปี
ทำไงก็ไม่มีทางได้หรอก
นั่นนี่นอกจากเอามือหมุนนะ
อืม
เนี่ยน้อง
ไหนน้อง ขอชมให้เป็นบุญตาหน่อยดิพลังจงพลังจิตของน้องน่ะ
ใช่
น้องไปโชว์ให้เด็กมาดูหน่อยดิจะได้หายข้องใจกันสักที
ได้ไม่ใช่ปัญหา เอาน้ำมาให้น้อง
อ่ะ
เดี๋ยวคอยดูน็อตมันออกมาโดยที่น้องไม่ใช้มือหมุนเลย
ไม่น่าใช่อ่ะ
มันจะเป็นไปได้ยังไง
อืม
เออคอยดูน้องโชว์เลย
ใครไม่เชื่อก็ดู
เออมามามาหมุนเอง
เป็นไปได้ยังไงอะ
ก็บอกแล้วเชื่อกันยังอะ
เชื่อยัง
เชื่อแล้ว
เฮียก็เชื่อแล้วหลุดออกมาเฉย
อ่ะ เอาไปฝึกกันค่อยๆฝึก
ฝึก ต้องฝึกใช่ปะถึงจะทำได้อ่ะ
ใช่เขาบอกแล้วว่ามันต้องฝึก
ฝึกกัน มา
โดนเราหลอกอีกแล้ว
ทำอะไรกันอะ
แม่อย่าเพิ่งรบกวนสมาธิเพราะเรากำลังเพ่งกระแสจิตกันอยู่
ทำอะไรกันอะ
อ๋อเขากำลังฝึกพลังจิตอยู่แม่
ฮะพลังจิต โอ้ยพลังจิตเบ่งอะไรขนาดนั้นเดี๋ยวก็ขี้แตกหรอก
ปล่อยเขาแม่น้องไปแล้ว
นี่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  ใช้พลังจิตอะไรกันเนี่ยแม่ว่าเลอะเทอะแล้ว
เหลือเธออะไรแม่ก็น้องดิใช้พลังจิตเอาน้องออกมาจากเกลียวโดยไม่ใช้มือแตะสักนิดเลยแม่
ใช่แม่น้องทำอย่างเงี้ยเอ้ย แล้วมันก็หลุดออกมาเลยเหรอแม่
จริงแม่น้องบอกมันต้องฝึกพวกเราก็เลยฝึกกันเนี่ย
<laughs> แม่ว่าแล้วทำไมน้องถึงนั่งยิ้มแม่ว่าพวกเราอะโดนน้องหลอกแหละ
ฮะ
น้องหลอกจะหลอกได้ไงแม่ก็น้องอะทำเงี้ยฟูบแล้วมันก็ออกมาเลยแม่
น้องหลอก
ใช่
<laughs> น้องเนี่ยนะจะมีพลังจิตถ้าน้องมีพลังจิตอะป่าเนี่ยแม่รวยไปแล้วเนี่ย ใช้มั่งสมองอะ
เออ
เออแฮะ
แฮะ
ถ้าน้องมีพลังจิตป่านนี้พวกเราคงรวยไปแล้ว
โอ้
นั่นดิ
ไม่มานั่งถ่ายคลิปหรอก
อืม
น้องอะต้องมีเทคนิคอะไรแน่ๆเชื่อแม่เหอะ
นั่นดิน้องอ่ะต้องมีเทคนิคอะไรแน่เลย
อืม
อืมเออพี่ชิวชอบเป็นคนนั้นไม่ใช่หรอทำไมไม่ใช้สมองหน่อยอะ
สมองอ่ะมันมีแค่ตอนใส่แว่นเท่านั้นแหละ
โอ้
เอ้าก็ใส่แว่นแล้วมันได้ feel อ่ะ
พวกเราอะต้องรู้ให้ได้ว่าน้องอะใช้เทคนิคอะไร
อืม
ทุกคนคะรอติดตามโคนวย อี พี หน้านะคะพวกเราอะจะต้องสืบหาความจริงให้ได้ว่าน้องอะใช้เทคนิคอะไร
ใช่ครับเพราะว่า ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น